เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรี หน่วยบริการพรหมบุรี ได้มีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในที่ประชุมได้มีการประชุมชี้แจง ผลการดำเนินงานของหน่วยบริการพรหมบุรี ในเรื่องของการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ได้มีการจัดขึ้นในปีการศึกษาที่ผ่านมา พร้อมทั้งชี้แจงผู้ปกครองในการขอรับทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับเด็กออทิสติกชนิดรุนแรงและยากจน และเด็กพิการในจังหวัดสิงห์บุรี ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรีจะจัดขึ้นภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไป